รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับการใช้ความพยายามแก้ไขปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวโรฮินจาซึ่งถือได้ว่ามีความรุนแรงและซับซ้อนทั้งยังเป็นปัญหาที่สะสมต่อเนื่องยาวนานมากว่า 30 ปีโดยได้มีการดำเนินการทุกวิถีทางภายใต้การบูรณาการทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องจนเรียกได้ว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องใช้ทั้งยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลและยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดนควบคู่กัน จังหวัดระนองเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลได้ดำเนินการนำร่องเป็นระนองโมเดลแก้ไขปัญหาโรฮินจาโดยได้มีการเน้นหนักเพื่อวางกรอบว่าด้วยเครือข่ายภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นหูเป็นตาแจ้งข่าวสารให้มากขึ้นนอกเหนือจากการระดมทั้งกำลังคนและเครื่องไม้เครื่องมือที่มีทั้งในส่วนของทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จนล่าสุดได้ผลอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือผู้ลักลอบนำพาชาวโรฮินจาเข้าเมืองผิดกฎหมายเริ่มที่จะมีการเลี่ยงเส้นทางจังหวัดระนองและไปใช้เส้นทางอื่นแทนเพราะความเข้มงวดในการสกัดกั้นทั้งทางบกและทางทะเลตลอดจนการเอาจริงเอาจังกับเจ้าหน้าที่ที่ละเลยในการปราบปรามปัญหานี้ตลอดจนขยายผลการกวาดล้างกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ตั้งแต่ระดับบนจนถึงระดับล่างที่อาศัยผลประโยชน์จากความตกทุกข์ได้ยากของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
มันเป็นเรื่อง ระดับชาติที่วางแผนไปแล้วนะครับมันเป็นเรื่อง ยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลนะครับ แล้วก็ยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางชายแดนนะครับซึ่งเรามีการจัดตั้งเครือข่ายข่าวภาคประชาชนนะฮะตามเกาะนะครับเรามั่นใจว่าจะไม่มีชาวโรฮิงญานะครับขึ้นบนฝั่งจังหวัดระนองอีกตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่เป้าหมายที่เขาจะอยู่เราเป็นพื้นที่กลางน้ำที่เขา มาเพื่อที่จะไปต่อสู่ประเทศที่3ผมมั่นใจนะครับยืนยันความโปร่งใสนะครับในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนี่คือเรื่องผลประโยชน์ของชาติงั้นทุกคนมุ่งหน้าทำงานเพื่อผลประโยชน์ของชาตินะครับ
เป็นการผนึกกำลังของกำลังประชาชน ของทุกหน่วยงานในการร่วมกันป้องกันพื้นที่ ไม่ให้ โรฮิงญาเนี่ยนะได้เข้ามาใช้พื้นที่ใน จังหวัดต่างๆตามแนวชายฝั่งอันดามันนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้ประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศกลางทางที่ชาวโรฮินจาใช้เป็นทางผ่านเดินทางอย่างประเทศที่ 3 จะใช้ความพยายามในการสกัดกั้นป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของชาวโรฮินจา ที่ส่วนใหญ่พบว่าเกี่ยวพันกับขบวนการค้ามนุษย์เข้มข้นและจริงจังสักเพียงใดหากแต่ประเทศไทยยังต้องแบกรับกับปัญหาดังกล่าวแต่ฝ่ายเดียวโดยปราศจากความร่วมมือจากประเทศต้นทางและประเทศปลายทางก็คงเป็นเรื่องยากที่จะสามารถขจัดปัญหานี้ให้ผ่านพ้นไปได้
คือถ้ามันเข้าไปแล้วเขาผ่านในด้านน้ำออกไปข้างนอกก็เรื่องของเขา เราก็ดูแลอำนวยความสะดวกอะไรสิทธิมนุษยชนก็ดูแลเขาไปเขาจะไปที่ไหนก็เขาต้องไปนะแต่ต้องปลอดภัยเราทำมาตลอดอะนะ แต่ถ้าสมมติว่าผิดกฎหมายแล้วขึ้นมาฝั่งไทยเนี่ยเราจะดูแลเขาอย่างไรไม่ใช่ศูนย์อพยพเป็นการที่คนนี้เข้ามาแล้วมันผิดกฎหมายไหมล่ะลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือเปล่าในมาตรการระยะสั้นไม่ใช่ศูนย์ชั่วคราวไอ้ศูนย์ถาวรโน่น10-20 ปีแล้วไปหวังว่า เขาจะออกไปหรือใครจะรับไปจะไปหวังอย่างนั้นไม่ได้
นั่นคือทุกชาติที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหาชาวโรฮินจาต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาซึ่งล่าสุดถือเป็นสัญญาณที่ดีที่จะได้มีการประชุมการย้ายถิ่นที่ไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียโดยไทยจะเป็นเจ้าภาพเชิญ 15 ชาติที่ได้รับผลกระทบกับปัญหานี้มากที่สุดมาร่วมหาแนวทางในการแก้ปัญหาโรฮินจารวมทั้งทลายแก๊งค้ามนุษย์ข้ามชาติให้หมดสิ้นไปโดยที่ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ต้องแบกรับปัญหานี้ไว้เพียงลำพัง
Thailand মাঝে রাখি দিয়ে আছে, মানে থাইল্যান্ড রাখিলে থাইল্যান্ড থাকি।
Ati
নাকি এটা তাবি নাকি হরে যাবি অনেকে হবো বলে।
মানে কি Ati American.
จะอย่างไรก็ตามตลอดห้วงที่ผ่านมาประเทศกลางทางอย่างประเทศไทยได้มีการยึดหลักการปฏิบัติต่อชาวโรฮินจาภายใต้หลัก SOP หรือหลักมนุษยธรรมมาโดยตลอดหากทุกประเทศที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อปัญหานี้ร่วมมือกันภายใต้หลักมนุษยธรรมก็เชื่อได้ว่าทิศทางต่อการแก้ไขปัญหาชาวโรฮินจาหลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ปรีชาใหม่ภูมิมาถ่ายภาพ Suttiwan Choibamrung จับประเด็นข่าวร้อนรายงาน